นิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ การละครั้งหนึ่งในหมู่บ้าน มีเด็กคนหนึ่งกำลังเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งหญ้า และเขารู้สึกเบื่อกับชีวิตการเลี้ยงแกะที่ไม่มีความบันเทิงอะไรเลย ทั้งวันได้แต่ไล่ต้อนแกะกินหญ้าไปเรื่อยๆ เขาจึงพยายามหาเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของเขามีสีสัน วันหนึ่ง ขณะที่เขาพาแกะไปเดินกินหญ้าแบบปกตินั้น เขาก็นึกได้ว่าเขามาทำหน้าที่เฝ้าแกะ เพราะว่าเจ้านายสั่งไว้ให้ดูแลแกะให้ปลอดภัยจากหมาป่า ดังนั้นเขาจึงเกิดไอเดียนำจุดนี้มาสร้างความบันเทิงให้กับตัวเอง เขาร้องตะโกนเสียงดัง จนเสียงของเขาลงไปที่หมู่บ้าน เขาร้องว่า หมาป่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว มันกำลังจะเข้ามากินแกะของข้า ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย หลังจากนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากเด็กเลี้ยงแกะ พวกเขาก็รีบวิ่งและหยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อหวังช่วยเหลือเด็กและแกะที่เขาเลี้ยงจากหมาป่า แต่เมื่อขึ้นมาก็ไม่พบอะไร เด็กคนนั้นจึงได้แต่ขำและพูดออกมาว่า ฮ่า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  ข้าแค่ล้อเล่น ข้าเบื่อเบื่อ ข้าไม่มีอะไรทำ ข้าเลยอยากจะหาอะไรสนุกสนานทำเท่านั้น ชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นจึงได้แต่ต่อว่าเด็กและกลับลงไปที่หมู่บ้านอย่างหัวเสีย วันถัดมาเด็กคนนั้นก็ตะโกนเรียกร้องความสนใจเหมือนเมื่อวาน พวกชาวบ้านวิ่งไปช่วยเหลือเขา แต่ก็โดนตกหลุมพรางเด็กเลี้ยงแกะแกล้งอีกรอบ และวันหนึ่งขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังทำหน้าที่พาแกะไปกินหญ้านั้น ได้มีหมาป่าตัวจริงกระโจนออกมากินแกะของเขาเป็นอาหาร เด็กชายวิ่งไปขอความช่วยเหลือ พร้อมตะโกนเสียงดังว่า หมาป่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว มันกำลังจะเข้ามากินแกะของข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ในครั้งนี้ถึงชาวบ้านจะได้ยิน แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วย เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะจะหลอกพวกเขาอีก ซึ่งหมาป่าก็ได้กินแกะของเด็กชายไปจนหมด ไม่เหลือเลยสักตัว ปล่อยให้เด็กชายนั่งร้องไห้ เพราะไม่เหลืออะไรเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีใครเชื่อถือคนโกหกในยามที่เขาพูดความจริง